สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ OKMD Family ครับสำหรับวันนี้พบกับผมโอ๊ต สิทธิพร พูลสวัสดิ์ครับ ท่านผู้ฟังหลายท่านเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าทำไมปัจจุบันถึงมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือที่เราเรียกว่าอายุน้อยร้อยล้าน หรือเถ้าแก่น้อยเกิดขึ้นจำนวนมาก สำหรับวันนี้ครับผมจะขอนำเสนอ 7 เหตุผลสำคัญครับที่ทำให้คนรุ่นใหม่เป็นผู้ประกอบการและก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมากกว่าในสมัยก่อนครับ เหตุผลแรกครับมาจากเหตุผลของเจเนอเรชันของคนหรือที่เรียกว่าพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ คน Gen Y เป็นคนที่เกิดในช่วงปีพ.ศ. 2523 ถึง 2540 ซึ่งปัจจุบันก็คือคนที่อยู่ในอายุ 24 ปีถึง 40 ปีครับ อันนี้เรียกว่าคน Gen Y คน Gen Y เนี่ยเติบโตขึ้นมากับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ โดย nature แล้วเนี่ยคน Gen Y จะเป็นคนที่มีการศึกษาค่อนข้างดีนะครับ เรียนรู้เทคโนโลยีได้เร็ว มีความรักความเป็นอิสระ รักความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง และในขณะเดียวกันมีแรงขับเคลื่อนให้อยากประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างรวดเร็ว จึงเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้ปัจจุบันคน Gen Y เลือกที่จะมาเป็นผู้ประกอบการ เลือกที่มาเป็นเจ้าของกิจการมากกว่าคนในยุคก่อนๆ และก็เหตุผลนี้แหละครับทำให้เกิดคำว่าสตาร์ทอัพเถ้าแก่น้อยเป็นเพราะพฤติกรรมของคน Gen Y นี่แหละครับ เหตุผลที่2ครับเริ่มก่อนรวยก่อนพบว่าเถ้าแก่น้อยส่วนใหญ่ครับจะเป็นคนที่เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตัวเองยังเรียนไม่จบนะครับด้วยวัยที่อายุยังน้อยมีการมีแผนธุรกิจที่ดีในช่วงวัยเรียนแล้วก็ความสดใหม่ของไอเดียรวมกับแรงขับเคลื่อนที่อยากประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเหล่านี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เขาประสบความสำเร็จนะครับแต่ถึงแม้เขาจะเริ่มธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งเหล่านั้นจะเป็นบทเรียนให้เขาได้นำมาใช้ในก้าวต่อๆไปแล้วก็เรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จได้และเป็นเถ้าแก่น้อยได้ในที่สุด เหตุผลที่ 3 รูปแบบการทำงานที่ไม่มีกรอบแต่เน้นที่ผลลัพธ์โดยองค์กรของบริษัทคนรุ่นใหม่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่ anytime anywhere ทำงานที่เวลาไหนก็ได้ทำงานที่ไหนก็ได้นะครับแต่จะมุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของผลงานโดยลดข้อจำกัดของกระบวนการทำงานแล้วก็ลำดับขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อนครับ เหตุผลที่ 4 ครับ คนรุ่นใหม่มีความเข้าใจในคนรุ่นเดียวกันได้ดีกว่า แน่นอนครับ ผู้ประกอบการในคนรุ่นใหม่นะครับ มักมีความเข้าใจในรูปแบบผลิตภัณฑ์ รูปแบบการให้บริการที่ตอบโจทย์ของลูกค้าในกลุ่มเดียวกันได้ดี และก็ช่วงชิงพื้นที่การตลาดไปได้มากกว่า และสิ่งที่มักพบในสิ่งหนึ่งนะครับ จะพบว่าธุรกิจที่เกิดจากไอเดียในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือธุรกิจที่ไม่เคยมีใครทำหรือมองเห็นโอกาสนั้นมาก่อน ธุรกิจนั้นแหละครับ เป็นธุรกิจที่มักได้รับการต้อนรับจากผู้บริโภคอย่างดีมากๆครับ เหตุผลที่ 5 ครับ การมีความพร้อมของเครื่องมือและก็ระบบต่างๆ ที่ช่วยลดต้นทุนในการทำงานได้มากกว่าในสมัยก่อน ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะครับ ในปัจจุบันมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยในการทำธุรกิจมากมาย อย่างธุรกิจออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านในการสต็อกสินค้านะครับ ระบบรับส่งของที่ไม่จำเป็นจะต้องมีระบบโลจิสติกส์ของตัวเอง การมีช่องทางในการโฆษณาฟรีทางสื่อโซเชียลที่ไม่มีต้นทุน รวมถึงหลายๆธุรกิจในปัจจุบันก็จะพบว่าสามารถเริ่มต้นได้แค่เพียงมีโน้ตบุ๊กเพียงเครื่องเดียว ทำงานในร้านกาแฟ หรือ co-working space ไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศขนาดใหญ่ หรือมีพนักงานเดินเอกสารจำนวนมาก นั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการทำธุรกิจของคนในสมัยนี้ จึงสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความยุ่งยากในการทำธุรกิจของคนในปัจจุบันครับ เหตุผลที่ 6 เรียนรู้และใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกิจ มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเมนูสินค้าออนไลน์ การใช้ Big Data เพื่อเก็บข้อมูลของลูกค้าและมาวิเคราะห์ความต้องการที่ลูกค้าต้องการ การใช้ AI Bot เข้ามาเพื่อช่วยตอบคำถามของลูกค้าแทนเรานะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้อได้เปรียบของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีการปรับใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ เพื่อให้ธุรกิจเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ เหตุผลที่ 7 ครับ รูปแบบเงินทุนสมัยใหม่ที่เอื้อกับผู้ประกอบการที่มีไอเดียและแผนธุรกิจที่ดีครับ หากเป็นในสมัยก่อนในการที่คุณจะทำธุรกิจ หากคุณไม่มีเงินตุงเงินถังมาก่อน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการไปกู้ยืมเงินกับธนาคาร โดยมีหลักทรัพย์มาค้ำประกันจำนวนมาก แต่ผู้ประกอบการในปัจจุบันสามารถหาแหล่งเงินทุนได้มากกว่าในสมัยก่อนครับ หากมีแผนธุรกิจที่ดีและมีความเป็นไปได้สูง ก็จะมีช่องทางในการระดมทุนที่หลากหลายรูปแบบ รวมถึง crowdfunding หรือแม้แต่ Angel Fund หากแผนธุรกิจของคุณดีพอครับ และนี่คือ 7 เหตุผลสำคัญครับที่ทำให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ สามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าผู้ประกอบการในอดีต และนี่ก็คือสาระดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ OKMD กำลังจัดประกวดคลิปในหัวข้ออาหารกับโครงการของดีบ้านฉัน 2021 ครับ ท่านที่สนใจสามารถนำคลิปแนะนำอาหาร หรือร่วมถ่ายทอดประสบการณ์สำรับอาหารตามสไตล์ของคุณเอง ความยาว 3-7 นาที เข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.okmd.or.th หรือ Facebook Fanpage OKMD ครับ